ครับสวัสดีครับมาพบกับผมเซียนกบในช่องกบพาลุยครับผม วันนี้มีรัฐพานต้นครับผม
สวัสดีครับ
ครับ พานต้นวางช่วงเช้าเนาะพอดีพานต้นเห็นใน ผึ้งหลวงไว้ครับผม อยู่แถวแถวบ้านพานต้นแล้วครับ แต่นี่กำลังรอ พานใหญ่ครับพานผลพานไก่ครับผม ไอ้มีพานเสือด้วยหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ อ่าเดี๋ยวกำลังออกเดินทางมาครับผม เดี๋ยวรอแป๊บนึงครับ ว่าจะ รังใหญ่รังน้อยขนาดไหนครับผม โอเครอแป๊บนึงครับ รอพันใหญ่ก่อนครับ ครับ เริ่มมากันแล้วครับผม นำทีมโดย พานไก่ครับ พานเสือครับผม แล้วก็พานผลครับเซียนเอสครับโอ้โหวันนี้
กลับไปแล้วแล้วก็มา
ครบทีมเลยครับเม วันนี้ครบทีมเลยครับผม
ไปครับเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้สุดยอดครับผมวันนี้ ไป นะมาครบทีมแล้วครับผม
สวัสดีครับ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 ขอเขาเลยครับสวัสดีครับสวัสดีสวัสดี
ครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
ฮะ ขอเขา ขอเขาเลย
ไปครับนี่ครับ
ยังไงเนี่ย
ลอดรั่วไปนี่ครับ
ใจเย็นเลยเลย สวัสดีครับผม
ครับผม
ในของนี่ครับ
ลอดรั่วเข้าไปนี่แหละครับโอเคครับ
ฮะ มันเดินไปก็ ได้ตีเลยหรอวะ
ครับผม
ใช่ของนี่มัน
มาถึงรังผึ้งแล้วครับ นี่ครับรังผึ้ง ก็ใหญ่พอสมควรครับ พรานเสือกำลังดูลาดเลาว่าจะขึ้นยังไงอะไรยังไงครับผม กำลังยืนพิจารณากันครับว่า จะทำยังไงจะขึ้นยังไงครับผมอ่ะรอสักครู่ครับผม <coughs> ครับ วิธีการครับ วิธีการของไอ้มัน
ใบตองเปียกครับ
ใบตอนเปียกครับต้องเอา
ใบตองใบตองครับไม่ใช่ใบตอด
ต้องเอามาลนไฟก่อนครับลนไฟให้มันมันแห้งจักนิดครับ เพื่อจะไม่เป็นอุปสรรคข้างบนครับจุดมันจะได้ติดเนาะ ถ้าไม่ติดมันจะยากครับ ครับพานไก่ตอก ตอกทอยรอพานเสือครับผม ทำงานเป็นทีมครับ ส่วนเราเป็นคนที่ชอบให้กำลังใจครับในการตีผึ้งครับ
ไม่ค่อยดีเลย
อะไรไม่ค่อยดีครับ
ใส่หน้ากากใส่
อืม เริ่มครับพานเสือขึ้นแล้วครับผม
อันเดอร์คอนอยู่ตรงงานมาเด้อ
มะกอก อันตรายครับวันนี้ครับต้นมะกอกครับ แล้วก็จะทำให้แบบ ลื่นครับ
เอาไหมเอาทอยไหม
ครับพันเสือจุดครบแล้วครับ โอ้ยแกไม่มีอะไรเลยครับ อ๋อลุงมาหาผมแล้วครับผมต้องถอยแล้วครับ <laughs>
ไอ้อย่ามาถ่ายใกล้มึงไปถ่ายใกล้ๆเลยนะก่อไฟแล้วก็เดินหนีไปตาย ลงมาเลย
มันลงมาครับผม ลงมาหาผมครับ นี่ครับ
วิ่งทำไมบิดกบพันเสือยังบุกหัวเลย
นู่นครับ โอ้ได้อยู่ครับรังสวยอยู่ครับ ก็ไปดู
เอายัง
กำลังเริ่มตัดครับกำลังเริ่มโรยเชือกครับ
ตายังเสือ พอมีน้ำเยอะแล้วเนาะ จะหย่อนลงมาไหมหรือสะพาย
น้องสวยไหมเพียร
สวยอยู่
รังพอได้อยู่ครับ ที่แรกนึกว่าไม่มีอะไรครับ สวยอยู่ครับ
เก็บขี้กาไป
กำลังน้ำหวานครับผม โอ้น้ำหวานดีครับผม ได้เป็นขวดอยู่ครับ อ่ะโอเคครับผม เดี๋ยวมา ลุ้นกันตอนลงมาครับผม ครับหย่อนลงมาแล้วครับ ผ่านแอดรับเลยครับผม
เด้อมีด เออ อยู่เด้อ
โอ้ย ถ้าผมไม่ไปเอาก็ไม่ได้ครับ เพราะว่าเป็นมีดผมครับ โยนมาคนละทิศคนละทางเลยครับ นี่ครับพานเสือครับ นั่ง
เตะไฟลงหนึ่ง
ครับผม
เตะไฟลงหน่อย
ไปเดี๋ยวผมเคลียร์ไฟก่อนครับ เฮ้ย แม่มลงมาขักแทะ ครับ ผลงานครับ
ไม่กดดีตา เอามีเทียนนี่นี่ครับ
โอ้น้ำหวานใช้ได้อยู่ครับ
อู้เฮ้ยงามงามเฮ้ย
โอ้
โอ้โหงามงามสวยมาก
ผมลองดูทำไมไม่ใช่
สวยครับผม
งามเลยนะ
นะผมกล้าลงมาแล้วครับพานเสือครับ พานเสือ Super Ten ครับผมเอ้ยซุป Super Hundred ครับพานเสือ Super Hundred นี่ต้องตั้งฉายาใหม่แล้วครับ
ขอเดินไปกลางเลย
อืม
ขอเดินไปกลางเลย
อืม
เสียงหมาเห่าเสียงขี้ใหญ่
<laughs>
พุ่งพุ่ง
ไปออกไปดูข้างนอกครับ ครับผมภารกิจของผมก็เสร็จสิ้นครับผม
น้ำหวานไอ้ข้าวโพด
ก็พวก
ข้าวโพด
พานผลพานเสือพานไก่ครับผม
ครับ
เอ่อเซียนแอดครับจะไปต่อกันที่
ดงพึ่ง
ดงพึ่งอีกด้านหนึ่งครับผม
คอนบุรี
คอนบุรีเนาะ
วันนี้แวะมาตีรังนี่ให้
แวะมาตีให้พานต้นก่อนครับผม
อันต้นเนาะ
เดี๋ยวมันจะหาย
<laughs> ครับ
เห็นแล้วต้องเอาครับ
แนวของ
อ่า
ก็ให้แกทำคลิป
โอเคครับคลิปนี้ก็ขอตัวก่อนครับผม เดี๋ยวพวกพันๆเขาต่อกันครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ครับผมเซียนกบในช่องกบพาลุยครับผม
ครับผม
พานผลครับชีวิตง่ายๆสไตล์ทุ่งครับ
ครับ
เซียนไก่ครับผมไก่คนหากินครับ
ครับผม
อันเสือ
เซียนแอดครับผม
อ่า
มันหยุดหาอยู่หากินครับ
วันหยุดหาอยู่หากินครับ พานเสือครับผม
ครับผม
ผ่านเสือซุปเปอร์ร้อย
หากินหมานกับพานเสือกับพานจ่อยครับผมนู่นครับเซียนต้นครับเดี๋ยวเราต้องไปขายของเหมือนกันครับผมนี่แหละครับ
<laughs>
พวกวางงานเข้าไปครับ
เนี่ย ระหว่างงันเนอะ
<laughs> โอเคครับผม ส่วนคลิปนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
กำลังจะลอยแล้ว
สวัสดีครับ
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 โอ้ยดูเป็นคนเลียวไงไม่รู้